Hello everyone, we are KG3 students from Sarasas Vitani My School. We proud to present some work from our friends, KG students. If you are ready, please welcome to our story. พวกเราทั้งสองคนเป็นนักเรียนระดับชั้น KG3 จากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนิมิตรมา วันนี้พวกเรามีผลงานที่แสนน่ารักของเพื่อนๆในลำดับชั้น KG มานำเสนอ ให้ท่านผู้ปกครองได้ชื่นชม ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญชมนิทานเรื่องเล่าของคุณปู่ได้เลยค่ะ
ดีครับเด็กๆ วันนี้คุณตาจะมาเล่านิทานเรื่อง เล่าของคุณตา คุณตานะ โอ้ยคุณตาอยู่คนเดียวในบ้านหลังหนึ่ง และแล้วมีเพื่อนกับเจ้านกสองตัว อยู่กับเจ้านกเพราะว่าคุณยายได้ตายไปนานแล้ว คุณตาก็อยู่ คุณตาไม่มีความสุขเลย เจ้านกบอกว่า อยู่ตื่นเช้ามา คุณตาถามว่า เจ้านกน้อย เจ้าไม่มีความสุขแล้วหรอ เจ้าไม่เบิกบานแล้วหรอ เจ้านกน้อยก็ไม่พูด เจ้านกน้อยก็อยู่เหงามากเลย อยากจะบินออกไปไกลๆ เจ้านกน้อยจึงพูดขึ้นมาบอกว่า คุณตาครับ ฉันอยากออกไปบินเล่นเหมือนนกตัวอื่นมากจังเลย คุณตาบอก อุ๊ย นั่นเสียงของใครล่ะ เจ้านกน้อยบอกว่า เสียงของฉันเองคุณตา คุณตาไม่ต้องตกใจหรอก เอ้า เจ้าพูดได้ด้วยเหรอเจ้านกน้อย พูดได้สิ คุณตาไม่เคยได้ยินเหรอ นิทานของคุณยายน่ะ สัตว์ต่างๆสามารถพูดได้ นิทานนั้นเหรอ
แล้วจะพูดนิทานไหม
ฉันลืมไปหมดแล้วนะนิทานน่ะ นิทานน่ะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กๆนะคุณตา และแล้วเจ้านกก็บอกว่า คุณตาช่วยปล่อยฉันบินออกไปหน่อยเถอะ คุณตาบอกว่าถ้าฉันปล่อยเจ้าไปแล้ว เจ้าจะบินหนีข้าไปไหมล่ะ ฉันไม่ไปไหนหรอก ฉันก็จะอยู่กับคุณตานี่แหละ แล้วคุณตาก็ไปเปิดกรงปล่อยให้เจ้านกออกมา เจ้านกก็บิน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 ไป คุณตาก็วิ่งวิ่งวิ่งตามเจ้านกบิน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 ไปหายไปเลยคุณตาก็วิ่ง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 ตามไปเจ้านกน้อยเจ้านกน้อยจะไปไหน เจ้ากลับมาหาข้าก่อน เจ้ากลับมาหาข้าก่อนเจ้าจะไปไหน
มันอยู่นอกแล้ว
เดิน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 ไปตามหาเจ้านก บินไปบินไปเจ้านกบินหายไปแล้ว
ต้องบินออกไปแล้ว
โอ้ จะทำยังไงดีเนี่ยเด็กๆว่าคุณตาจะตามนกเจอไหมคะ
ไม่เจอ
จะเจอไหมเอ่ย
ไม่เจอ
โอ้ไม่เจอแน่ๆเลย คุณตาก็วิ่งตามไปนานๆเจ้านกก็หายไป
นกก็บินออกแล้ว
เจ้านกก็บินหายไป
มันอยู่บนนั้นแล้ว
คุณตาวิ่งคุณตา
ก็อยู่บนนั้นแล้ว
เดิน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 ไปก็ไปเจอ ชายคนหนึ่ง ไปเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้กำลังจดอะไรกำลังจับสมุดจดอะไรอยู่ก็ไม่รู้คุณตาก็ไปถาม นี่ท่าน เห็นเจ้านกน้อยของข้าบินมาทางนี้ไหม ข้าไม่เห็นหรอกเจ้านกนะมีตั้งเยอะตั้งแยะเลย ข้าไม่เห็นหรอกไปทางไหนไม่รู้ชายคนนี้ก็จดต่อไป ท่านจดอะไรล่ะ เราก็จดเรื่องราวต่างๆเพื่อเอาไปทำเป็นหนังสือนิทานนะสิ นิทานอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะนิทานมันมีความสำคัญยังไงล่ะ โอ้โหเจ้าไม่รู้หรอกเหรอ ว่านิทานน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กๆนะ มันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการนะ เจ้าลองอ่านในสมุดบันทึกนี่สิ เมื่อคุณตาได้รับสมุดบันทึกมาจากชายคนนั้นเอามาอ่านเสร็จคุณตาก็ร้องไห้คิดถึงคุณยายอุ้ยเนี่ยนะเมื่อก่อนนะคุณยายนะเขาเล่านิทานเยอะมากเลยแต่ฉันน่ะไม่เคยจดจำเลยแหละ ถ้าอย่างนั้น เจ้า คุณตาช่วยไปหาคุณลุงอีกคนนึงนะ ให้ไปหาคุณลุง ไปหาคุณลุงอะไรเนาะเด็กๆว่า อ๋อให้ไปหาคุณลุงอะไรคะ อ๋อคุณตาผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าให้คุณตาน่ะไปหาคุณลุงอะไรคะเนี่ย อ๋อไปหาเจ้านกฮูกนะคุณตาก็เดินเดินไปไปเจอเจ้านกฮูกจริงๆด้วย นี่เจ้านกฮูกเจ้านกฮูกตัวนี้เป็นเจ้านกฮูกที่แก่มากเลยนะเพราะว่าเขาเล่านิทานไปเจอสวัสดีคุณตานกฮูก สวัสดีคุณตาคุณตาจะไปไหนหรอ ฉันตามหานกของฉันเนี่ย คุณนกฮูกเห็นนกของฉันบินมาทางนี้บ้างไหม นกฮูกบอกโอ้โหในป่านี้มีสัตว์ตั้งเยอะตั้งแยะนะ ข้าจำไม่ได้หรอกว่า สัตว์ตัวไหนนกตัวไหนเป็นของเจ้า แต่ข้ามีเรื่องเล่าเรื่องสำคัญให้เจ้าทำนะ ข้ามีนิทานเรื่องหนึ่งแต่มันยังไม่มีรูปภาพอะไรเลย เจ้าช่วยหน่อยได้ไหม เจ้าช่วยเอานิทานของข้าไปให้ช่างทำ นิทานทำหน่อยได้ไหม คุณตาก็บอกทำไมต้องทำนิทานล่ะ โอ้ยนิทานนะเจ้าไม่รู้หรอกนิทานนะมีเรื่องมีความสำคัญสำหรับเด็กๆนะ เด็กๆชอบฟังนิทานมากเลย อย่างนั้นเหรอแล้วข้าจะไปหาคนทำนิทานได้ที่ไหนล่ะ โอ้ เจ้านกฮูกก็บอกว่า ให้เจ้าน่ะไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะจะพาต้นไม้จะพาเจ้าไป แต่แล้วเจ้านกฮูกก็บินหายไป ทีนี้คุณตาก็เดิน